ฮัลโหลแม่ ว่าไง เรื่องรถอ่ะ ยังไม่ได้เหรอแม่ เงินไม่มี แม่หนูมาเรียนให้ที่นี่ก็ดีแล้วนะ ไม่มีเงิน แม่ก็ไปหายืมเข้ามาสิ ยังไงหนูก็จะเอารถอ่ะ แค่เรื่องรถแค่นี้แม่หาให้หนูไม่ได้เหรอ แม่ไม่รู้เหรอว่ามันลำบากแค่ไหนจะไปนั่นจะไปนี่
เฮ้ยแกใจเย็นก่อน
เนี่ยเพื่อนหนูมันก็มีรถกันทุกคน ยังไงหนูก็จะเอาอ่ะ แม่ไม่มีเงินแม่ก็ไปหายืมมาให้หนูสิ เออแค่นี้นะแม่ ให้ได้นะแม่
นี่แก จะไปบังคับแม่แกทำไม รถรางมหาลัยก็มีใช้ฟรีด้วยไม่จำเป็นต้องใช้รถเลย
รถอะไรอ่ะ
ก็แกไม่เคยใส่ใจอะไรเลยนะปางมานี่เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูเองใช้ฟรีวิ่งรอบมหาลัย แก
เร็วๆมาปางรถจะไปแล้วนะ
มาปางแกเรียนมาได้ไงตั้งหลายปีเนี่ยไม่เคยนั่งรถราง ออกจะสบายนะใครๆก็ชอบกัน อีกอย่างนะแก เด็กโรงเรียนสาธิตก็ยัวเยียผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะอุ๊ย สวยอะค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆเอามาก่อนขึ้น ไป
ก็ไม่มองแล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาละเลงนิ้ว
และที่สำคัญนะเราก็ได้ชมทิวทัศน์รอบๆมอด้วยรถรางก็วิ่งไปแทบทุกตึกเลยแหละ
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ ศิลปกรรม เรียนคณะอะไรหรอ
เรียนนิเทศค่ะ
อ๋อนิเทศมีคนสวยเนาะเอาไปที่เลย
แหมขนาดกิเลสนะนี่
เราจะตบกันละ
เราเรียนคณะ
อ๋อเราเรียนบัญชี
เรียนบัญชีเหรอ
ใช่เรียนกับตัวเลขอะค่ะ บางเพราะว่าเราจะมีงานทุก2 เดือนหนึ่งจะทำงานแค่2 วันค่ะวันที่1กับวันที่16ขายหวยค่ะ
นึกว่าทำงานทุกวันอะไรแบบนี้
ไม่ค่ะทำแค่2 วันค่ะเดือนหนึ่งรายได้ดีมากเลยขายเลข
ขายเลข
เธอไม่ต้องกังวลเลยนะว่าเวลาออกไปทานข้าวข้างนอกน่ะ เพราะในมอเรามีตลาดแทบทุกวันกับข้าวเพียบ โดยเฉพาะตลาดน้อยใครๆก็รู้จัก บ้านเหรอ
แล้วเธอก็ไม่มา ก้มหน้าก้มตาละเลนิ้วมือลงบนเครื่องนั้น
กินไหม
ยิ้มหัวเราะคนเดียวไม่เลี้ยวข้างหน้าข้างล่างต้องจบลงที่ฉันพนมนิ้วมือท่องคาถา โอมจงเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเงยขึ้นมาเออเงยขึ้นมามองตาฉันสักหน่อย
นมสดค่ะ ที่มีลิปปิ้งไหมคะ
โอ้เพราะฉันเฝ้าคอยกลัวหลุดลอยพารน้อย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 รักจะเกิดขึ้นต้องมองตาไม่ใช่มอง
น้ำเปล่าอะไร ไหม อีกอย่างนะเดินแค่สองสามก้าวก็ถึงหอเราแล้ว สะดวกสบายและปลอดภัยกว่าตั้งเยอะแน่
Cell phone starts ringing. Look up, look around, look at me, girl. Start paying some attention to the whole world.
ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ ทำอะไรอยู่อ่ะ แม่กินข้าวยังคะ แม่ หนูขอโทษนะ เรื่องรถอ่ะ หนูไม่เอาแล้วนะ หนูขอบคุณแม่มากนะคะ ที่ให้หนูมาเรียนที่นี่
ฟ้าค่อยๆมืดลง โอ้ คลายอารมณ์อ่อนไหว โอ้ เห็นสายตาที่ท้อเหนื่อยจนล้าหัวใจ อดทนไว้ หัวใจเธอ คิดว่าในคืนหนึ่ง